แฟนๆวอลเลย์บอลพร้อมไหมคะสำหรับการดูลีกญี่ปุ่นในสัปดาห์นี้ลีกญี่ปุ่นเว้นไปหนึ่งอาทิตย์เต็มนะคะกลับมาแล้วและสาวไทยพร้อมกลับมาไต่อันดับขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญนะคะการแข่งขันในสัปดาห์นี้สาวไทยจะต้องฟาดต้องตบกันเองอีกแล้วค่ะ จะดูนะคะว่าปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเหมือนเดิมไหมมีคู่ไฮไลท์ค่ะโอ้โหต้องมารอดูเลยนะคะต้องรอดูแบบจริงๆเลยสำหรับคู่ไฮไลท์คู่นี้เพราะปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นไปแล้วหนึ่งครั้งค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะเรามาบอกตารางการแข่งขันของวีลีกญี่ปุ่นในสัปดาห์นี้นะคะต้องบอกว่าเวลาไม่ซ้อนกันค่ะทุกคนได้อยู่คู่แรกนะคะประเดิมด้วยคู่คุโรเบะอาควาแฟรี่แข่งกับไซตามะอาเงโอะนะคะคุโรเบะณเวลานี้อยู่อันดับสิบไซตามะอาเงโอะอยู่อันดับสามเราต้องบอกว่าไม่ดูที่อันดับจริงๆค่ะดูที่น้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์จะโชว์ฝีไม้ลายมือกับทีมอันดับสามได้มากน้อยแค่ไหนรอลุ้นเลยนะคะสัปดาห์นี้รอลุ้นให้น้องบีมขึ้นอันดับสี่เพราะน้องบีมห่างกับมายูอิชิกาวะอยู่เพียงสิบคะแนนนิดเดียวเองค่ะทุกคนสิบ point ถ้าสัปดาห์นี้น้องบีมทำแต้มมือเซตจ่ายน้องบีมเยอะมากขึ้นอันดับสี่แน่นอนคู่นี้นะคะคุโรเบะอาควาแฟรี่แข่งกับไซตามะอาเงโอะเวลาสิบนาฬิกาค่ะหรือว่าสิบโมงเช้าของวันเสาร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะฟังให้จบแล้วมาร่วมด้วยช่วยกันแสดงความคิดเห็นไปพร้อมกับแอดนะคะคู่ต่อไปค่ะต้องบอกว่าเป็นคู่ไฮไลท์และเป็นคู่ที่ไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งไหม เจ ที เมวลัสนะคะแข่งกับโอกายาม่าซีกันแนนทัดดาวจะแข่งกับโมเมธนชาสุขสดในสัปดาห์ที่แล้วนัดที่แล้วโมเมธนชาชนะ เจ ที ไปทั้งสองวันติด เจ ที เมวลัสอันดับหนึ่งนะคะโมเมธนชาอันดับสิบเอ็ดโอ้โหไม่รู้เลยว่ารอบนี้ เจ ที เมวลัสจะแก้เกมยังไง จะมารูปแบบไหนเพื่อเอาชนะโอกายาม่าซีกันให้ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่สุดยอดนะคะทุกคนสำหรับการแข่งวีลีกญี่ปุ่นทีมอันดับสิบเอ็ดชนะทีมอันดับหนึ่ง สองวันติดทีมอันดับหนึ่งแก้เกมไม่ได้รอดูนัดนี้ค่ะวันเสาร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เวลาแข่ง สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงตรงนะคะสำหรับคู่แนนทัดดาวแข่งกับโมเมธนัชชาเป็นคู่ไฮไลท์ของสาวไทยและเป็นคู่ไฮไลท์ของวีลีกญี่ปุ่นในสัปดาห์นี้ค่ะทัดดาวจะจับบล็อกสาวบีหลังอย่างโมเมธนัชชาสุขสดได้ไหมและโมเมธนัชชาสุขสดจะมีเทคนิคการตีบีหลังบินมาตีบีหลังเพื่อให้ผ่านบล็อกทัดดาวได้อีกหรือไม่โอ้โหคู่นี้ค่ะประวัติศาสตร์ปรากฏการณ์จะเป็นอย่างไรหลังจากนั้นค่ะเราไปต่อคู่สุดท้ายของสาวไทย Toyota Auto Body Quincy แข่งกับ พี เอฟ ยู Blue Cat นะคะ Toyota สังกัดเตยหัทยาบำรุงสุขค่ะ พี เอฟ ยู Blue Cat ก็คือน้องทันดีแดงทุยสาวเวียดนามนั่นแหละค่ะ Toyota อยู่อันดับที่หก พี เอฟ ยู อยู่อันดับที่เก้าต้องมารอดูนะคะว่าสาวเตยในสัปดาห์นี้จะไต่อันดับผู้ติด top five ณเวลานี้อยู่อันดับที่ห้าจะขึ้นไปอันดับที่สี่ได้หรือไม่เหมือนกับน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์เลยค่ะอันดับที่ห้าอยู่ณเวลานี้จะขึ้นไปอันดับที่สี่ได้ไหมรอดูสัปดาห์นี้เลยค่ะทุกคนคู่สาวเตยหัทยาบำรุงสุขแข่งเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะหรือว่าบ่ายสองของวันเสาร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะดังนั้นนะคะสรุปเลยคู่แรกบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์นะคะแข่งเวลา สิบโมงเช้าแนนทัดดาวแข่งกับโมเมบ่ายโมงตรงเตยหัทยาบำรุงสุขแข่งกับ พี เอฟ ยู ทันดีแทงทุยบ่ายสองโมงค่ะเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าค่ะมันมีหลายประเด็นให้วิเคราะห์น้องบีมห่างกับอันดับที่สี่อยู่เพียงสิบกว่าคะแนนสิบนิดๆเองค่ะน้องบีมจะทำ top score ให้ขึ้นไปอันดับที่สี่ได้ไหมณเวลานี้น้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์อยู่อันดับที่ห้าของผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดนะคะแค่นี้ก็สุดยอดแล้วเรามารอลุ้นให้สาวบีมขึ้นไปอันดับที่สี่และ โอกายาม่าซีกันโมเมธนาชาสุขสดจะชนะทัดดาวนึกแจ้ง เจ ที เบเวลัสได้อีกไหมหรือทัดดาวจะแก้เกมมาได้อะทุกคนคิดว่ายังไงคะและเตยทยาบำรุงสุขณเวลานี้เป็นคนที่บล็อกอันดับที่ห้านะคะณเวลานี้ในวีลีกญี่ปุ่นจะขึ้นไปอันดับที่สี่ได้ไหมและจะชนะ พี เอฟ ยู Blue Cat ได้ไหมโอ้โหทุกคนคิดว่าอย่างไรบ้างคะคู่ไฮไลท์คือโมเมกับแนนนะคะเขาจะมีการแก้เกมอะไรยังไงคู่นี้น่าดูค่ะลุ้นและยิ่งไปกว่านั้นในวันเดียวกันวันเสาร์นี้นะคะเราจะมาปิดท้ายด้วยคู่กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์เรามาทำให้ไลฟ์สดลุกเป็นไฟค่ะเพราะทุกคนจะได้ดูไปพร้อมกันแบบไม่มีอะไรกั้นอีกแล้วในแมตช์นี้นะคะสำหรับแมตช์กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์เพราะจะถ่ายทอดสดทาง Facebook นี้ค่ะติ้งถ่ายทอดสดเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงนะคะหรือว่า สองทุ่มตรงของวันเสาร์ค่ะโอ้โหตารางแน่นเลยค่ะวันเสาร์นี้ จุกๆทำให้หายคิดถึงเลยนะคะ ลีกญี่ปุ่นเว้นไปหนึ่งอาทิตย์ กลับมาพร้อมกับคู่ไฮไลท์ที่ต้องมาแข่งกันอีกแล้ว และลีกโรมาเนียก็แข่งอย่างต่อเนื่องค่ะ ดุเดือด โอ้โห แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยจะเชียร์ทุกคู่ไหมคะ ไหนใครมีเวลาเชียร์ทุกคู่บ้าง แล้วปรากฏการณ์แบบใหม่จะเกิดขึ้นไหม โมเมจะชนะทัดดาวได้หรือไม่ เมนเล่าสู่กันฟังกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแตงรูปหัวใจหรือกดขอบคุณใต้คลิปเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ และถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ เสาร์นี้เคลียร์ตารางตัวเองให้พร้อม